ฮะ สามบาทเนี่ยนะคุณทำบุญแค่เนี้ยมันจะไปได้บุญอะไรต้องทำเยอะๆเหมือนน้องกวางสิ อันนี้รางซองค่ะ
อืมโอเค อ่ะอนุโมทนาบุญด้วยนะ
ค่ะ ซองก็ใหญ่ ใส่มาแค่ยี่สิบบาท แบบนี้มันจะได้บุญเยอะได้ยังไง น้องกวาง
อ้าวพี่ริน มีอะไรหรือเปล่าคะ
พอดีพี่อ่ะจะมาชวนน้องกวางทำบุญ
อืม
อ่ะ นี่ซองผ้าป่าวัดบ้านเราเอง
อ๋อ ได้เลยค่ะ
ใส่เยอะๆเลยนะคะน้องกวาง ยิ่งน้องกวางทำบุญเยอะ ยิ่งได้เยอะ บุญเนี้ยก็จะได้หนุนนำชีวิตน้องกวางให้ดีขึ้นทุกๆวัน แถมไม่พอนะ ตอนที่น้องกวางตายไปอ่ะ น้องกวางก็จะได้ขึ้นสวรรค์ไง ไปเป็นนางฟ้านางสวรรค์อยู่ข้างบน
อ๋อได้ค่ะพี่รินขอบคุณนะต้องหาเงินก่อน
อันนี้ทำบุญกันอยู่หรือเปล่าคะ
สาธุสาธุ
อ๋อใช่ค่ะ
ฉันร่วมทำบุญด้วยค่ะ
ฮะ
ค่ะ
สามบาทเนี่ยนะคุณ ทำบุญแค่เนี้ยมันจะไปได้บุญอะไร ต้องทำเยอะๆเหมือนน้องกวางสิ
ฉันมีแค่นี้จริงๆอะค่ะ
คุณ คนเขาทำบุญสร้างวัดสร้างวิหารนะคะ เงินแค่เนี้ยมันไม่พอหรอกค่ะ
แต่ฉันก็อยากทำบุญจริงๆนะคะ
ไปไปไม่ต้องมาทำบุญด้วยกัน
เดี๋ยวก่อนค่ะคุณ พี่ริน
อะไร
บางคนน่ะเขาทำบุญเป็นแสนเป็นล้านก็ไม่ใช่ว่าเขาอยากจะได้บุญนะเขาก็ทำเอาหน้าไปอย่างนั้นแหละ แต่กับบางคนน่ะเขามีหนึ่งบาทสิบบาทอ่ะแต่เขาอะทำด้วยใจจริงๆมันก็ได้บุญเหมือนกันนะ
แล้วยังไงล่ะน้องกวาง
ก็กวางกำลังจะบอกอยู่นี่ไง ว่าขนาดของบุญอ่ะไม่ได้ขึ้นอยู่กับมูลค่าของเงินแต่มันขึ้นอยู่กับความตั้งใจที่อยากจะทำมากกว่า
เออ พี่ก็ลืมไปเหมือนกันว่าหลวงตาท่านน่ะก็เคยสอนอยู่ว่าการทำบุญน่ะไม่ว่าจะมากหรือน้อยมันไม่ใช่สาระแต่สาระที่แท้จริงอ่ะมันอยู่ที่เราเข้าใจแล้วก็สามารถตัดวงจรกิเลสได้
สา
งั้นคุณคะใส่เลยค่ะใส่เลย
ค่ะ
สาธุนะคะ ยังไงฉันก็ขอร่วมอนุโมทนาบุญกับคุณสองคนด้วยนะคะ
ค่ะ
สาธุ
อ่ะพี่ริน
งั้นเดี๋ยวพี่ขอไปแจกก่อนนะตอนนี้มีอยู่สามร้อยซองยังแจกไม่ถึงไหนเล้ยเนี่ย
โอ ตายแล้ว นี่แจกซองทำบุญหรือแจกซองแต่งงานคะเนี่ย
ทำบุญสิคะคุณ
อ๋อ โอเคค่ะ
ไปก่อนนะ